อ้วนคืออะไรก่อนนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะเข้าใจว่าการที่เราอ้วนเวลาก็ก็คือเวลาที่เรารู้สึกว่าเราคับตัวแน่นใส่เสื้อผ้าไม่ได้
อา ได้ค่ะ
หรือว่ารู้สึกไม่มีความมั่นใจ หรือว่าอาจจะมีคนทักนะครับว่าเอ้ยช่วงนี้ดูมีน้ำมีนวลขึ้นหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะบอกว่าใครคนหนึ่งเป็นโรคอ้วนนะครับ มันก็จะต้องมีเกณฑ์อยู่นะครับ โดยนิยามของการเป็นโรคอ้วนเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมีน้ำหนักที่เยอะอย่างเดียว หรือว่าตัวขนาดตัวที่มีขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับ จริงๆโรคอ้วนเนี่ยตามนิยามของมันนะครับ ก็คือการที่เรามีไขมันเนี่ยมาสะสมในร่างกายในส่วนต่างๆนะครับ ซึ่งไขมันที่มันสะสมเนี่ยมันมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะ จนมันทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นมา หรือว่าเกิดความผิดปกติทางด้านสุขภาพ ทำให้เราเกิดมีโรคต่างๆตามมานะครับ ก็โรคต่างๆที่ส่วนใหญ่ที่มันจะตามมาก็คือจะเรียกว่าเป็นกลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรัง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
เนาะก็คือพอน้ำหนักเรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไขมันไปสะสมตามหลอดเลือดก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาตัวเส้นเลือดอุดตันนะ ถ้าเป็นซี่เส้นเลือดหัวใจก็จะเป็นโรคหัวใจนะครับ
ค่ะ
เป็นโรค หยุดหายใจตอนนอนหลับนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาไขมันที่เราสะสมตามคอตามหน้าอกตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันทำให้เวลาเรานอนเนี่ยให้ไขมันหรือว่าเนื้อเยื่อตรงเนี้ยที่มันใหญ่ขึ้นนะครับมันก็ไปกดบริเวณหลอดลมนะครับ
ค่ะ
ทำให้ร่างกายหรือว่าสมองเราเนี่ยขาดออกซิเจน มีการหยุดหายใจตอนนอนได้นะครับ หรือแม้แต่ว่าไขมันในช่องท้องที่เยอะขึ้นนะ ดันให้กรดในกระเพาะนี่มันไหลย้อนขึ้นมานะครับ
ค่ะ
มีอาการนอนกรนไมเกรน บางทีไขมันก็ไปพอกที่ตับ ทำให้เกิดเรื่องของไขมันพอกตับจนเป็นตับแข็งก็ยังได้นะครับ หรือเป็นตับอักเสบนะครับ
อืม ค่ะ
มีนิ่วในถุงน้ำดี เพราะว่า
โอ้โฮ
น้ำดีมันก็จะมาช่วยดูดซึมไขมัน
อาใช่ค่ะ
ร่างกายต้องสร้างน้ำดีเยอะขึ้น พอน้ำดีเยอะขึ้น ก็มีนิ่วในถุงน้ำดีได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับ เป็นเบาหวานนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่เรื่องของการมีบุตรยาก
ค่ะ
ทำไมเกี่ยวกับมีบุตรยาก ก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวร่างกายเนี่ยมันจะมีการสร้างเรื่องของฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ
ที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการตกไข่แล้วก็รอบเดือน ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันมาไม่ตรงรอบ
ค่ะ
จากการที่เรามีน้ำหนักตัวที่เยอะนะครับ
ค่ะ
ฮอร์โมนมันผิดปกติก็จะทำให้มีบุตรยาก
อืม
รวมไปถึงโรคเกาต์ปวดเข่าหรือว่าสิ่งต่างๆตามมาเหล่านี้ คือเรียกว่าเป็นปัญหาได้เกือบทุกระบบเลย
ค่ะ โอ้โฮก็เมื่อกี้ก็ขึ้นมาเรียกว่าทั้งเกือบทุกระบบเลยทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย
นะครับ ใช่ ครับตั้งแต่หัวจดเท้าได้หมด
ใช่ค่ะ
นะครับ